ช่วงที่สองของรายการบันทึกสถานการณ์ครับ ช่วงนี้ติดตามกันครับ เรื่องของการแจกเงินรอบสองให้กับผู้สูงวัยนะครับ เรียกว่าแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสองให้กลุ่มผู้สูงอายุนะครับ เป็นการแก้หนี้ให้กับประชาชนคนไทยนะครับ รวมถึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลนะครับ ประเด็นเหล่านี้เนี่ยจะมีรายละเอียดอย่างไรนะครับ ฟังการวิเคราะห์ประเด็นดังกล่าวจากรองศาสตราจารย์ดรสมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์นักวิชาการอิสระด้านเศรษฐศาสตร์และการเมืองครับ ตอนนี้อาจารย์อยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับอาจารย์อยากให้อาจารย์วิเคราะห์เรื่องการแจกเงินหมื่นนะครับเฟสสองว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับจะมี ผลอย่างไรบ้างครับอาจารย์ครับ
จริงๆแล้วเศรษฐกิจไทยนะฮะ
ครับ
ฟื้นตัวเอ่อเรียกว่าชัดเจนขึ้นตั้งแต่ไตรมาสสามแล้ว เราจะเห็นว่าในไตรมาส หนึ่งนะครับ แล้วก็สองเนี่ยดีขึ้นมาลำดับ ไตรมาสหนึ่งเนี่ยขยายตัวแค่ หนึ่งจุดห้า พอไตรมาสสองเนี่ยขึ้นมาถึง สองจุดสอง เพราะครึ่งปีแรกเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดเก้า พอไตรมาสสาม ขึ้นมาถึง สามเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นสามไตรมาสรวมกันเนี่ยเข้าใจว่าประมาณสัก สองจุดสอง สองจุดสาม เพราะฉะนั้นเอ่อเอ่อโมเมนตัมเนี่ย ผมคิดว่าในไตรมาสสี่เนี่ย จะดีขึ้นอีก ที่มันดีขึ้นอีก ส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องของการแจกเงินที่เรากำลังพูดถึงนะครับ
ครับ
นะครับกับอีกส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องของเอ่อปลายปี เพราะฉะนั้นเป็นไฮซีซั่น เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่า ท่องเที่ยวปีนี้ น่าจะเป็นไปตามเป้าหมายที่รัฐบาลตั้งไว้
ครับ
คือประมาณ สามสิบหก ล้านคน คือเท่าที่ผ่านมาเนี่ยสิบเดือนเนี่ยมันก็ใกล้เคียงมากก็คือเดือนละสามล้าน นะครับ เพราะฉะนั้นทั้งปีเนี่ยประมาณ สามสิบหก ล้านละ อันนี้ก็เป็นตัวช่วย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งส่งออกเนี่ย ใน ในในเดือนที่ที่ผ่านมาก็ขยายตัวถึงประมาณ แปดจุดเก้า ทั้งปีเนี่ย ก็จะเป็นบวกละประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวที่กระตุ้นจริงๆที่มาในช่วงของครึ่งปีหลังเนี่ยก็จะมาจากตัวที่มัน แสดงความอ่อนแอในตอนไตรมาสแรกนั่นคือการลงทุนแล้วก็การ ใช้จ่ายของภาครัฐ
ครับ
การใช้จ่ายของภาครัฐเนี่ยก็บวกแต่ว่าลงทุนนะ ใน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 ไตรมาสสุดท้ายเนี่ยเราเห็นได้ โอ้โหขึ้นมาตั้งยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เป็นการขึ้นมาเป็นครั้งแรกในรอบหลายหลายไตรมาส ภาครัฐนะฮะเพราะว่าก็มาจากการที่รัฐบาลเนี่ยเริ่มมีงบประมาณมีอะไรต่างๆเหล่านี้
ครับ
ครับ
ตัวที่อ่อนแอลงไปหน่อย ก็จะมีเป็นการลงทุนของภาคเอกชนซึ่ง ที่ไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยติดลบทั้งปีก็คงจะ ติดลบ ทางแล้วก็บวกนิดหน่อยเหลือติดลบ
ครับ
กับเรื่องของการบริโภคนั้นยังขยายตัวอยู่อ่อนแอลงเพราะปีที่แล้วขยายตัวเยอะเพราะฉะนั้นพูดง่าย ไอตัวที่เรากำลังพูดถึงไอตัวดิจิทัลเนี่ยมันก็ช่วยโมเมนตัม ให้ตัวเศรษฐกิจในไตรมาสสี่เนี่ยคงจะฟื้นตัวในลักษณะที่เรียกว่าแข็งแรงกว่าไตรมาสสามถ้าไตรมาสสามเปอร์เซ็นต์เนี่ยไตรมาสสี่เนี่ย สามารถจะขึ้นมานะฮะ ขึ้นมาถึง สามจุดห้า หรือจะ สี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาได้ ซึ่งจะทำให้ทั้งปีเนี่ยฮะ จะขยายตัวได้ประมาณ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับ ถ้าเกิดมองเรื่องของการแจกเงินหมื่นให้กับผู้สูงอายุเนี่ยครับเขาก็มองว่าผู้สูงอายุบางคนเนี่ยอาจจะเอาไปไว้เป็นเงินออมไม่ได้ออกไปใช้จ่ายทำให้ผลเศรษฐกิจดีขึ้นนะครับตรงนี้เนี่ยเอาไปเป็นเงินเก็บเนี่ยซะส่วนใหญ่ไม่ได้ออกมาใช้จ่ายในการที่จะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันหมุนเวียนหรือมันดีขึ้นอาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงครับ
เอ่อผมคิดว่ามีบ้างนะครับ
ครับ
แต่ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเอ่อ มันจะมีบางคนนะครับที่ที่ที่อย่างที่คุณว่าแต่มันก็มีสองประเภทที่เอามาใช้จ่าย
ครับ ฮะ
ประเภทแรกนะครับก็คือว่าเอ่อเอามาใช้จ่ายเลยเพราะว่าขัดสน
ครับ
ซึ่งอันนี้ผมว่าจะเป็นจำนวนเยอะมากกว่า กับประการพวกที่สองจะเป็นกลุ่มซึ่งนะฮะอาจจะเรียกว่าพอมีเงินเก็บแต่พอมีเงิน เข้ามาปั๊บเฮ้ย ก็อยากจะเรียกว่าไหนๆก็มีเงินเข้ามาอาจจะเรียกว่าฉลองกันนิดหน่อย
อ่า
อืม
เพราะฉะนั้นผมว่าจะมีสองกลุ่มที่ยังไงก็คงจะมีการเอามาใช้เงินแน่
ครับ
แต่อาจจะมีบางกลุ่มที่เรียกว่าเก็บเอาไว้นะครับ
อ่า
เก็บเอาไว้แต่ถามว่าเก็บไปนานขนาดไหนมันอาจจะเรียกว่าชะลอการ การการเล่นถนนยกเว้นคนที่เรียกว่าโหยมีเยอะก็เก็บไว้เพิ่มเติมอะไรนองนี้
ครับ
นะครับแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดมันก็ช่วยกระตุ้นแน่เพราะว่าอย่างไรก็ตามคนที่มีเงินเข้ามาปั๊บเนี่ยก็คงคงอยากจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยไหนๆพอมีเงินแต่มีเงินเข้ามาอาจจะเรียกว่าต้องฉลองกันบ้าง
ครับ
เพราะในตอนนี้ผมไม่แปลกใจว่ามีคงจะมีการกระตุ้นบ้างแต่จริงๆแล้วการกระตุ้นในตัวไตรมาสสี่เนี่ยมันมีหลายตัวที่ช่วยกระตุ้นอยู่แล้วตัวนี้เป็นตัวช่วยเสริมเข้ามา
ครับ
บ้างเท่านั้นเองครับ
ครับเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้สินแล้วครับก็บอกว่าตอนนี้หนี้ครัวเรือนเนี่ยเยอะมากนะครับการแก้ไขปัญหาหนี้สินอาจารย์มองว่าควรจะเป็นยังไงเรื่องของดอกเบี้ยหรือมีแนวทางโครงการอะไรที่รัฐบาลควรที่จะทำแก้ไขปัญหาเรื่องของหนี้ครัวเรือนที่มากขึ้นมากขึ้นทุกวันนี้ครับ
เราจะเห็นหนี้ครัวเรือนนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยไม่ว่าภาครัฐเอกชนเนี่ย ก็มีการแก้ไขลักษณะเหมือนกันเป๊ะ
ครับ
หนึ่งช่วยผ่อนปลนเรื่องของหนี้ หยุดหยุดชำระหนี้หยุดชำระชั่วคราวไอ้หยุดดอกเบี้ยชั่วคราว สอง ให้ร่วมมือการลดเรื่องของอะไรครับดอกเบี้ย นะครับแล้วก็ ทางด้านของเอกชนทางด้านรัฐก็กับเอกชนธนาคารก็มีแนวโน้มที่จะช่วยว่า ตกลงไม่ต้องเงินเข้าฝั่งรัฐแล้วเพราะฉะนั้นทางด้านธนาคารของภาคเอกชนก็จะเอาเงินอันนี้มาช่วยลดเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นที่พูดและมีการทำตัวนี้ก็ดีอย่างหนึ่ง แต่ว่าไม่ได้แก้ปัญหา ตรงจุดนะครับนะครับเพราะว่า
ครับ
หนี้ครัวเรือนที่เพิ่มขึ้นมาตลอดนะ มันก็มาจากเหตุผลคือ รายจ่ายมากกว่ารายรับ
ครับ
ครับ
ทีนี้ถามว่ารายจ่ายมากกว่ารายรับก็คืออะไรขีดความสามารถในการแข่งขันของเอกชนของอะไรครับ เอส เอ็ม อี หรือของของครัวเรือนที่พูดถึงเนี่ยมันแย่ พอแย่ปั๊บเนี่ยที่ผ่านๆมาน่ะเราแก้ด้านผ่อนปลนแต่ไม่ได้แก้ให้เขาเนี่ยพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันมีการพยายามจะทำแต่ไม่ตรงจุดคือไม่ใช่รัฐบาลชุดนี้เท่านั้นพูดถึงรัฐบาลทุกชุดเลย
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยแก้ไม่ตรงจุดนะครับเพราะว่ามีการพูดว่าจะพัฒนานวัตกรรมนะครับช่วยให้เขานะพัฒนาเอ่อเรื่องของอะไรครับสามารถที่จะเอาเทคโนโลยีมาช่วยต่างๆเอาเข้าจริงๆมีแต่พูดหรือบางทีทำทำแล้วไม่ตรงประเด็นเพราะฉะนั้นอันนี้ผมก็เป็นการท้าทายรัฐบาลนะครับว่าต่อไปนี้รัฐบาลก็มีการพูดอยู่
ครับ
ว่าจะพยายามช่วยเหลือเพราะฉะนั้นนี้ก็คงจะต้องมา พิสูจน์ละว่าเอาเข้าจริงๆรัฐบาลชุดนี้จะทำได้ดีกว่ารัฐบาลชุดก่อนๆได้ขนาดไหนก็คือหนึ่งนะครับทำให้เขาเนี่ยมีนวัตกรรม สองนะครับ นำเอาเทคโนโลยีเหล่านี้มาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการแข่งขันนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะเพราะฉะนั้นในกรณีที่ช่วยเนี่ยช่วยได้ครึ่งเดียวจริงๆไม่ถึงครึ่งด้วยครับเพราะว่าการช่วยผ่อนปลนเรื่องของ หนี้สินเรื่องในช่วยเขาเนี่ยเรียกว่า เรียกว่าเดือดร้อนน้อยลงแต่ตัวที่จะทำให้เขามีความสุขนั่นหมายความว่าต้องมีรายรับมากกว่ารายจ่าย
ครับ
และอย่าลืมว่าการแข่งขันวันนี้นะครับ อของคนเหล่านี้มันไม่ใช่แข่งขันในประเทศเรื่องของอีคอมเมิร์ซเนี่ยมันซื้อสินค้ากันทั่วโลกเลย
ครับ
และยิ่งเดี๋ยวนี้สินค้าจีนเนี่ยนะครับเข้ามาทะลักในเมืองไทยต้นทุนถูกๆอันนี้ก็เป็นภาระอีกอันหนึ่งที่
อืม
ทำยังไงถึงจะแก้ปัญหาเรื่องของสินค้าจีนที่ทะลักเข้ามาแล้วยังมีประเด็นปัญหาที่จะต้องเตรียมแก้ไขเพราะว่าในในปีหน้าเศรษฐกิจคงจะต้องมีการปรับตัวในลักษณะที่ถูกกระทบจากแนวนโยบายทรัมป์ที่จะมีการกีดกันทางการค้ามากขึ้นอันนี้ก็เป็นมาตรการที่รัฐบาลคงจะต้องมีการเตรียมตัวรองรับสำหรับในปีหน้าด้วยครับ
ครับ
ครับ
ต้องจับตาดูนะครับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ เป้าหมายของรัฐบาลที่ตั้งเอาไว้บอกว่าเศรษฐกิจจะขยายตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ จะทำได้หรือไม่อย่างไรนะครับวันนี้ทางรายการขอบคุณอาจารย์มากครับที่มาพูดคุยกันครับ
ครับสวัสดีนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
รองศาสตราจารย์ดรสมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์นักวิชาการอิสระด้านเศรษฐศาสตร์และการเมืองนะครับก็ได้วิเคราะห์ครับเรื่องของการ แจกเงินหมื่นเฟสสองเนี่ยให้กับผู้สูงวัยนะครับแล้วก็มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอื่นๆของรัฐบาลนะครับ
ครับ